รเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานอันนี้ง่ายที่สุดเลย นะคะ แล้วก็ครูจะใช้อันนี้เสมอในการเขียนเพื่อบ่งบอกขั้นตอนในการทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ ไม่เจอกันนานเลยเนาะวันนี้นะคะครูจ๋าเนี่ยจะสอนในเรื่องของวิทยาการคำนวณนะคะ มีการปรับเปลี่ยนบทเรียนนิดนึงเนาะในเดือนนี้นะคะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ของรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ จะชื่อว่าการออกแบบและการเขียนอัลกอริทึมนะคะ ซึ่งในบทเรียนเนี้จะพูดถึงการเรียนเบื้องต้นนะคะ เพื่อปูพื้นฐานของวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวพื้นฐานคือวิทยาการคำนวณ1นะคะ แล้วก็นักเรียนจะไปเจอในอีกทีนึงก็คือตอนม.2นะคะ และก็ม.3 ซึ่งเป็นความรู้ที่ต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นักเรียนอยู่ม.1 เนาะก็จะเป็นเนื้อหาเบื้องต้นเบาๆก่อนนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะมาเริ่มกันเลยนะคะ กับในหัวข้อแรกนะคะ แนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ย แนวคิดเชิงนามธรรมนะคะ ก็คือเครื่องมือในการที่จะ คิดหรือวิเคราะห์เหตุการณ์หรือขั้นตอนการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะตัดส่วนที่ เกินอย่างอื่นไปเหลือแต่เฉพาะแค่ส่วนที่เราต้องการในการแก้ไขปัญหานะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างที่นักเรียนได้เห็นในสไลด์ตรงนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าแนวคิดเชิงนามธรรมนะคะ ก็คือ เป็นการแก้ไขปัญหานะคะ เชิงคำนวณนะคะ โดยที่มีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อดีนะคะ ในการที่เราจะลดลำดับขั้นตอนในกระบวนการคิดนั่นเองนะคะ พิจารณาจากรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาเนาะด้านซ้ายเนี่ยในการวิเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยซ้อนกันเยอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในโจทย์ปัญหาบางโจทย์เขาแค่ต้องการถามแค่สี่เหลี่ยมเดียวก็เป็นได้นะคะเราก็ตัดสี่เหลี่ยมอื่นออกที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร แล้วเราก็มาวิเคราะห์ แค่เฉพาะส่วนที่เป็นสาระสำคัญของมันนั่นเองนะคะ ข้อดีของแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้หรือไปประกอบในการตัดสินใจการแก้ปัญหาในรายวิชาต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น วิชาคณิตศาสตร์นะคะ การแก้ไขปัญหาโจทย์คณิตศาสตร์นะคะ ถ้าสมมุติเรามีโจทย์เนี่ยถามในเรื่องของ ว่าสี่เหลี่ยมใดเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ และเรานำแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยเข้าไปเปรียบเทียบนะคะ เราก็จะพิจารณาสั้นๆ โดยที่มีสาระของสี่เหลี่ยมมุมฉากคืออะไร สาระสำคัญของสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็แค่จะมี2ข้อเท่านั้นนะคะ ก็คือ ประกอบด้วยด้านทั้งหมด4ด้านนะคะและเป็นมุมฉากทุกมุมนั่นเองค่ะเรานำสาระสำคัญแค่2ข้อเนี่ยแล้วก็มาพิจารณาซึ่งจากโจทย์ที่นักเรียนได้เห็นนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีน้ำเงินนะคะ มีการประกอบด้วยด้านทั้ง4ด้านจริงไหม ถูกต้องไหมคะแล้วก็เป็นมุมฉากหรือเปล่านะคะแล้วก็มาเช็คดูว่าเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านน้ำเงินนะคะก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะถัดมาสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเราก็จะพิจารณา2ข้อเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าเมื่อเราพิจารณาแค่สาระสำคัญของเขาเนี่ยจะทำให้เราลดขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาไปได้เยอะเลยนะคะ ในรายวิชาของวิทยาศาสตร์นะคะเขาถามเกี่ยวกับเรื่องฝนตกการระเหยเป็นไอนู่นนี่นั่นมากมายโจทย์มายาวหลายบรรทัดมากนักเรียนวิเคราะห์จริงๆว่าโจทย์ข้อเนี้ยเขาต้องการอะไรนะคะเขาต้องการถามถึงเรื่อง การระเหยเป็นไอหรือเปล่าถ้าถามถึงเรื่องการระเหยเป็นไอนักเรียนก็วิเคราะห์ดูนะคะว่าการระเหยเป็นไอเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นเลยนะคะทำให้ เรามีเวลาที่จะ ดูตรงโจทย์ที่เขาต้องการเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่นักเรียนจะต้องรู้หัวข้อนี้นะคะจะเป็นพื้นฐาน ต่อยอดไปในงานคอมพิวเตอร์หรืองานในวิชาอื่นๆนะคะในเรื่องของอัลกอริทึมนะคะตรงนี้นักเรียนต้องจดนิดนึงนะเรื่องอัลกอริทึมเนี่ยสำคัญมากครูจะพูดเสมอว่าอัลกอริทึมนะคะ อัลกอริทึมคืออะไรอัลกอริทึมหมายถึง วิธีการขั้นตอนในการดำเนินการเพื่อแก้ไข ปัญหาครูจะเน้นย้ำเสมอว่าการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้น อย่างเป็นลำดับ ขั้น นะคะโจทย์ถามอัลกอริทึมหมายถึงอะไรนะคะให้นักเรียนตอบว่าวิธีการหรือขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นย้ำคำนี้นะคะ รูปแบบของอัลกอริทึมนะคะเราจะมี อยู่ใหญ่ๆอยู่2รูปแบบนะคะแต่ที่จริงแล้วก็คือจะมี3รูปแบบเนาะมีภาษาธรรมชาตินะคะ รหัสจำลองและก็การเขียนผังงานนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูอยากจะเน้นในส่วนของ รหัสจำลองและผังงานนะคะเพื่อที่เราจะนำมาวิเคราะห์ขั้นตอนว่าลำดับที่1 2 3จนไปถึงสุดท้ายเนี่ยเราทำอะไรลงไปบ้าง นะคะ หัวข้อแรกนะคะเรามาดูในส่วนของภาษาธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนในการทำงาน นะคะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า ต้องการคำนวณสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยม คำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนักเรียนก็ต้องรู้แล้วว่าการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยเขามีสูตรว่าอย่างไรนะคะก็คือ ความกว้างคูณความยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะแก้ไขโจทย์ดังกล่าวนั้นได้อย่างไรนักเรียนก็ต้องมีการวางแผนและว่า เราจะต้องนำ ความกว้างขนาดของความกว้างมาก่อนเราจะต้องรู้ข้อมูลของขนาดความยาวถูกต้องไหมคะ ลำดับแรกเลยเรารู้ขนาดของความกว้าง ขนาดของความกว้างจากนั้นเราจะต้องรู้ขนาดของความยาว นะคะเมื่อเรารู้ขนาดของความกว้าง x และขนาดของความยาวซึ่งแทนค่าด้วย y นักเรียนมีข้อมูลแล้วนะคะนักเรียนก็นำมาเข้าสู่ขั้นตอนของการคำนวณได้เลยนะคะแทนค่าลงไปว่า มันคืออะไรนะคะจากนั้นนำมาเข้าสูตรนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็นผลคำตอบของเขานะคะโดยที่นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่าเขาใช้ภาษาที่เราพูดกันเลยนะคะว่านำข้อมูลความกว้างมานำข้อมูลความยาวมาแล้วนำมาคำนวณ นะคะเป็นภาษาพูดธรรมชาติของเราเลยนะคะโดยที่มีลูกศรนะคะในการบอกว่าเรากำลังดำเนินการในขั้นตอนไหนอยู่นะคะเริ่มจากเริ่มต้นของการทำงานถูกไหมคะเสร็จแล้วมา นำข้อมูลความกว้างเข้ามาใส่ ขั้นตอนที่3นำข้อมูลความยาวเข้ามาใส่ขั้นตอนที่4เราคำนวณจากนั้นไปขั้นตอนที่5คือเราทราบผลของการคำนวณ และสุดท้ายก็คือเสร็จสิ้นจบการทำงานโจทย์ข้อนี้เราก็ใช้ทั้งหมด6ขั้นตอนตั้งแต่1ไปจนถึงขั้นตอนที่6นั่นเองนะคะ ถัดมา อัลกอริทึม นะคะการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนด้วยรหัสจำลอง เดี๋ยวนักเรียนจะได้ทราบนะคะว่าการใช้ภาษาธรรมชาติกับการใช้รหัสจำลองเนี่ยต่างกันอย่างไรเมื่อกี้นี้นะคะเปรียบเทียบสูตรเดิมก็คือพื้นที่ สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม นะคะในการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมในข้อเมื่อกี้ขออธิบายว่านักเรียนจะต้อง นำข้อมูลความกว้างหรือทราบข้อมูลความกว้างก่อนและนักเรียนก็จะต้องทราบข้อมูลความยาวแล้วนำมาคำนวณถูกต้องไหมคะแต่ในครั้งนี้เราจะใช้รหัส จำลองการใช้รหัสจำลองเนี่ยจะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งจะเป็นคำสั่งที่ใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะแปลความหมายแบบเดียวกันเลยนะคะในช่องสีน้ำเงินนี้ในช่องสีน้ำเงินนี้กับช่องสีน้ำเงินที่เป็นรหัสจำลองนะคะมันคือความหมายเดียวกันนะคะการนำข้อมูลเข้าภาษาอังกฤษก็คือ input เรา input อะไรนำข้อมูลอะไรเข้าความกว้างภาษาอังกฤษก็คือ y นะคะที่เป็นความกว้าง เนาะ ถัดมา ครูลองปิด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  ตรงนี้เขาบอกว่านำข้อมูลเข้าที่เป็นความยาว เพราะฉะนั้นหนูจะต้องทราบก่อนว่าภาษาอังกฤษการนำข้อมูลเข้า หมายถึงคำว่า input หมายถึงคำว่า input ถัดมาความยาวก็คือ length นะคะ ความยาว เห็นไหม จริงๆ แล้วมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละว่าภาษาธรรมชาติหรือ ภาษาอัลกอริทึมที่เป็นแบบจำลอง มันต่างกันแค่คำพูดที่เราเอามาขยายความในขั้นตอนนั้นๆ ถ้าเป็นภาษาธรรมชาติเราสามารถเขียนเป็นภาษาไทยของเราตามความเข้าใจเลย แต่ถ้าอัลกอริทึมที่เป็นแบบจำลองนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการเขียน ซึ่งถ้าเราไม่ได้ถนัดในภาษาอังกฤษ นักเรียนก็จะมองว่ามันยาก แต่ที่จริงแล้วมันก็ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าใช้คำแค่ไม่กี่คำก็สามารถเข้าใจความหมายแล้วนะคะ แต่ในภาษาธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องอธิบายเยอะหน่อยเนาะ และสุดท้ายค่ะ ตรงนี้จะใช้บ่อยมากก็คืออัลกอริทึมด้วยผังงาน อัลกอริทึมด้วยผังงานเนี่ยภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า flow chart นะคะ F L O U W C H A R T นะคะจำคำนี้เนาะ flow chart นะคะ การเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานอันนี้ง่ายที่สุดเลย นะคะ แล้วก็ครูจะใช้อันนี้เสมอในการเขียนเพื่อบ่งบอกขั้นตอนในการทำงานนะคะ หรือบางทีเนี่ยสอนๆไปครูอาจจะบอกว่านักเรียนเขียน flow chart ให้ครูดูหน่อยนะคะ ในการเขียน flow chart เนี่ยเขาจะเป็นการเขียนอธิบายขั้นตอนลำดับการทำงานด้วยสัญลักษณ์ นักเรียนจดคำนี้นะ เราจะเขียน flowchart ด้วยสัญลักษณ์ในการอธิบาย ซึ่งแตกต่างจาก 2 อันแรกนะ 2 อันแรกเราเป็นขั้นตอนเขียนแบบเป็นคำพูดนะคะ เป็นอักษร แต่พอมาเป็นใช้ flowchart เนี่ย เราจะใช้สัญลักษณ์ สัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์จะมีความหมายโดยเฉพาะของใครของมัน แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ที่สำคัญครูจะเน้นย้ำว่าเราจะต้องมีสัญลักษณ์นี้เสมอ เดี๋ยวครูไฮไลท์ก่อน สัญลักษณ์นี้เสมอ ก็คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นทำงานและ สิ้นสุดการทำงานนะคะ วันนี้ก็คือจะมีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวหน้าสุดท้ายเนี่ย ให้นักเรียนนะคะ ทุกคนจดเนาะภาพตารางนี้ลงมานะคะ ในใบงานที่ครูแจกไปให้นะคะ แล้วก็ทบทวนว่าสัญลักษณ์นี้นะคะ หมายถึงอะไรนะคะ นักเรียนสามารถระบายสีลงไปได้นะ ในใบงานที่ครูกำลังจะแจกให้นะคะ สัญลักษณ์นี้ความหมายคืออะไรนะคะ สัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ครูกำลังระบายสีความหมายของเขาคืออะไร และครูจะอธิบายเรื่องการเขียนผังงานในคลิปถัดไปนะคะ ส่วนวันนี้อย่าลืมทำการบ้านให้ครูด้วยนะ ครูไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ